ด้วยพระเมตตาของพระองค์ท่าน เปิดราชกิจจานุเบกษาให้บรรเลงเพลงรับส่ง เสด็จกรมสมเด็จพระเทพเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี เปิดราชกิจจานุเบกษาให้บรรเลงเพลงรับส่งเสด็จกรมสมเด็จพระเทพเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก Chanya Keatyam ได้เผยแพร่ภาพธงพระอิสริยยศหน้ารถยนต์พระที่นั่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยใช้ธงเยาวราชใหญ่ฝ่ายใน สำหรับพระวรชายาของ Crown Prince แทนธงราชวงศ์ใหญ่ฝ่ายในธงเจ้าฟ้าทั่วไป ที่ทรงเคยใช้เป็นธงประจำพระอิสริยยศก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าเป็นพระอิสริยยศที่สูงขึ้น โดยธงเยาวราชใหญ่นั้น เป็นธงสำหรับสมเด็จพระยุพราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นเจ้านายฝ่ายหน้าผู้ชาย แต่กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านเป็นเจ้านายฝ่ายในผู้หญิง จึงอนุโลมให้ใช้ธงเยาวราชใหญ่ฝ่ายในเป็นกรณีพิเศษ นอกจากนี้หากย้อนไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2562 ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศระเบียบส่วนราชการในพระองค์ เกี่ยวกับการบรรเลงดุริยางค์ในการพระราชพิธีหรือพิธีการต่างๆ เพื่อให้เป็นไปด้วยความถูกต้องเรียบร้อยและสมพระเกียรติ อันเป็นการถวายความเคารพ ถวายพระเกียรติยศต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และรักษาไว้ซึ่งความสง่างาม แห่งการพระราชพิธีและพิธีการ โดยพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทั้งรับและส่งเสด็จ พระราชพิธีหรือพิธีการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระราช เสด็จพระราชดำเนินดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทั้งรับและส่งเสด็จ พระราชพิธีหรือพิธีการที่สมเด็จพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทั้งรับและส่งเสด็จ พระราชพิธีหรือพิธีการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดี สิริกิติ การินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทั้งรับและส่งเสด็จ นี่คือความจริงในวันนี้ค่ะ และไม่ต้องสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ส่อไปนัยยะไหนนะคะที่ได้ พระเมตตานะคะ นั่นก็คือความรักนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อกรมสมเด็จพระเทพนั่นเองค่ะ เพราะว่า ย้อนกลับไปนะคะ ในเมืองไทยก็จะมีตั้งแต่ที่ยังไม่ได้พระองค์ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นั้นนะคะ ก็จะมี สยามกุฎราชกุมารก็คือ พระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็สยามกุฎราชกุมารี ก็คือสมเด็จ พระเทพค่ะ คือสุริยันและจันทรา คู่บารมี ของพระองค์นั่นเองนะคะ ประเทศไทยช่างโชคดีเหลือเกินค่ะ ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ คอยดูแลประชาชนชาวไทยนะคะ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้ทรงปลูกฝังความรักความสามัคคีให้ พระราชบุตรและพระราชธิดาของพระองค์นะคะ ในความรักที่มีต่อประชาชนนะคะ และได้สอน พระราชโอรสและพระราชธิดานะคะ ปลูกฝังให้ทุกพระองค์นั้นรักประชาชนคนไทย และเสียสละทำทุกอย่างเพื่อประชาชนคนไทยนะคะ โดยสมเด็จพระเทพนั้นนะคะ พระองค์ทรงได้เขียนหนังสือหรือว่าบทความหนึ่งขึ้นมานะคะ และมีบางข้อความนะคะ ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า สิ่งที่ฉันทำเพื่อตนเองมีอยู่2อย่างคือ กินกับเรียนหนังสือ นอกนั้นทำเพื่อผู้อื่นหมดเลย พระราชดำรัสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะ ไม่ต้องเต้าข่าวอะไรทั้งนั้น ที่ว่าทำไมถึงเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีนำหน้าขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพนะคะ ใครที่เต้าข่าวในทางเสียหายนั้นนะคะ บอกได้เลยว่ามโนทิพย์มากค่ะ ความจริงก็คือความจริงค่ะ ขนาดพระอาจารย์คมนะคะ ได้เรียนทุกคนแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงมีพระวรกายพระพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เสด็จออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วไงคะ ก็ไม่เชื่ออีกนะ ดิฉันก็เบื่อมากเลยที่ต้องมาเป็นโฆษกประจำสำนักพระราชวังนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านน่ะทรงเมตตาไงคะ ไม่อยากจะแก้ข่าวไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง ทรงพระเมตตาค่ะ ใครที่หลงผิดอยู่นะคะ ก็หวังว่าจะเข้าใจ นะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 3 มิถุนายน 2564 นะคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอดูกันต่อไปค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็นำความรู้มาให้ทุกคนนะคะ ได้รู้แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ พระเมตตานะคะ พระราชทานให้ สมเด็จกรมสมเด็จพระเทพนี้นะคะ ได้ดำรงพระอิสริยยศได้สูงมากขึ้นนะคะ โดยเปิดเพลง สรรเสริญพระบารมีนะคะ ทั้งรับและก็ส่งเสด็จนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่ามีอะไรที่ให้เราเฝ้าติดตามดูพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อีกมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ใครที่เฝ้ารอดูว่าพระองค์จะเป็นยังไง เมื่อไหร่พระองค์จะออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ คุณคอยดูกันต่อไปค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่ารัชกาลที่ 10 นั้น พระบารมีพระสติปัญญาไม่ได้ธรรมดาเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตุ๊กซ่าต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ